นักเรียนทุกคน Hello ส่งสติกเกอร์ทักทายมาหน่อยนะ ส่งเข้ามาในแชทนี้ก็ได้นะคะ ทักทายกันนิดนึง ให้นักเรียนรู้ว่านักเรียนเตรียมตัวที่จะเริ่มเข้าเรียนกันแล้วนะคะ เตรียมตัวและเตรียมใจเนาะอ่ะนี้ เริ่มเลยแล้วกันเนาะนะคะ ก็เรื่องที่ครูรับผิดชอบนะคะ ในเรื่องของการที่จะ ให้นักเรียนนะคะ ได้รับความรู้เรื่องของการออกแบบผลิตภัณฑ์นะคะหนึ่งอย่างแล้วนะสองก็คือเรื่องของการออกแบบโลโก้หรือตราสินค้านะคะ หรือการสร้างแบรนด์ การสร้างแบรนด์แบรนด์โลโก้ตราสินค้ามีความหมายยังไงเดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันในคาบนะคะ แล้วก็เรื่องสุดท้ายก็คือเรื่องของการออกแบบบรรจุภัณฑ์ นะคะสามอย่างนี้สิ่งที่นักเรียนจะต้องได้รับไปแล้วก็ต้องมีชิ้นงานปฏิบัติงานในคาบเรียนนะคะ ไม่อยากให้นักเรียนไปทำแล้วค้างคามากเกินไปนะคะ แล้วก็ทำเป็นแผนผัง mind mapping นะคะ ที่จะ เป็นตัวนำเสนอว่านักเรียนเรียนรู้ทำผลิตภัณฑ์ ออกแบบโลโก้ แล้วก็บรรจุภัณฑ์ได้เป็นในรูปแบบไหนนะคะ มาเริ่มเลยละกันเนาะคราวนี้เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนดูแผนภาพความคิด ชิ้นนี้จะเป็นตัวบ่งบอกว่านักเรียนได้รับความรู้หรือประสบความสำเร็จมากน้อยแค่ไหนในการเรียนกันครั้งนี้นะคะ เพื่อจะได้นำความรู้เนี่ยนะคะ ไปพัฒนาผลิตภัณฑ์หรือสินค้าของตัวเองที่ตัวเองอันนี้คือลักษณะของหนึ่งตัวอย่างนะคะว่าผลิตภัณฑ์จานชามกาบหมากพอเราสนใจแล้วเอ๊ะเราอยากจะได้ภาชนะที่มีลวดลาย เราก็ทดลองการทำสีการเขียนลาย การเคลือบลายใช่ไหมคะโดยใช้วัสดุธรรมชาติ แล้วก็มาทดลองทดสอบล้างเอ๊ะมันหลุดไหมมันออกไหมอุ๊ยมันไม่ออกใช่ไหมคะนักเรียนก็สามารถที่จะดำเนินการทดลองได้แต่คราวนี้ก่อนที่มันจะมาถึงตรงนี้นักเรียนต้องดูก่อนนะว่าเอ๊ะมีใครทำบ้างแล้วหรือยังเอ่ยหรือว่าใครไปแอบจดลิขสิทธิ์ไว้แล้วหรือยังหรืออยู่ในขั้นตอนของกระบวนการผลิตอยู่หรือเปล่าแล้วยังไม่มีการเผยแพร่โฆษณาหรือประชาสัมพันธ์นะคะเพราะฉะนั้นนักเรียนสามารถตรวจสอบได้ในกรมทรัพย์สินทางปัญญาค่ะนักเรียนไปเข้าระบบของเขานักเรียนไม่ต้องลงรหัสเลยนักเรียนแค่ search ว่าผลิตภัณฑ์จานชามกาบหมากพร้อมลวดลายหรือคำที่มันคล้ายๆประมาณนี้แล้วนักเรียนก็ไปลองดูว่าเอ๊ะมีใครไปจดแล้วหรือยังถ้าจดแล้วมีคนคิดทำแล้วมีคนแสดงความเป็นเจ้าของแล้วนักเรียนก็ลองหาผลิตภัณฑ์อย่างอื่นหรือเปลี่ยนรูปแบบผลิตภัณฑ์อย่างเช่นจานชามกาบหมากอาจจะมีรูปทรงแบบนี้นักเรียนอาจจะออกแบบเป็นรูปทรงแบบอื่นก็ได้นะคะอาจจะเป็นแบบแก้วน้ำเลยก็ได้นะคะซึ่งเราก็สามารถที่จะพัฒนาจากผลิตภัณฑ์ที่เราคิดว่าน่าจะพอเป็นไปได้เนี่ยนะคะลองคิดแล้วก็ลองทำเราต้องลองลงมือปฏิบัติได้ด้วยนะคะพอเราได้ผลิตภัณฑ์ปุ๊บนะคะเราก็จะมาทำการออกแบบแบรนด์หรือตราสินค้าของเราซึ่งแบรนด์ตราสินค้าของเราอะนะคะมันก็จะต้องบ่งบอกว่าสินค้าที่เราทำหรือสินค้าที่เราจะจำหน่ายเนี่ยมันคืออะไรโดยใช้รูปแบบของสัญลักษณ์เนี่ยแหละค่ะเป็นตราโลโก้นะคะพอเราได้ผลิตภัณฑ์ได้เรื่องของแบรนด์สินค้าและ สุดท้ายคือบรรจุภัณฑ์ บรรจุภัณฑ์มีหน้าที่อะไรยังไง เดี๋ยวเราค่อยมาเรียนรู้กันนะคะ แต่ที่สำคัญคือบรรจุภัณฑ์ของเราจะต้องไม่ได้เกิดประโยชน์แค่เป็นตัวปกป้องตัวชิ้นงานหรือตัวผลิตภัณฑ์เท่านั้น จะต้องส่งเสริมเรื่องของความสวยงามหรือน่าใช้ หรือเพิ่มมูลค่าให้กับผลิตภัณฑ์ของเราได้ด้วยนะคะ สุดท้ายคือการประชาสัมพันธ์และโฆษณา อันนี้คือกว้างๆ นักเรียนจะทำหรือไม่ทำก็ได้นะคะ จะหาแหล่งข้อมูลหรือไม่หาก็ได้แล้วแต่นะคะ แต่ว่ามันเป็นหนึ่งในแนวทางในแผนภาพความคิดว่าถ้านักเรียนทำผลิตภัณฑ์ นักเรียนจะต้องมีกระบวนการอย่างขอถามนิดนึงนะคะ ใครช่วยตอบครูเช็คเวลาเรียนด้วยนะคะ นักเรียนเคย <laughs> เริ่มเพี้ยนแล้ว นักเรียนเคยเห็น อันนี้ไหม นักเรียนคิดว่าคืออะไรคะ จิรายุ จิรายุอยู่ไหมคะ
เตารีด เตารีดอยู่
จิรายุนี่คือเตารีด เตารีดอะไรครับ
เรารีดผ้า
รีดผ้า มันน่าจะใช้งานยังไงลูก รู้ได้ไงว่าเป็นเตารีด
เอาทาน
เอางี้กัน รู้ได้ไงว่าเป็นเตารีด นักเรียนดูจากอะไร
เคยเห็นครู
อ๋อ เคยเห็น เห็นจากไหนลูก
โทรทัศน์
ในละครใช่ไหม อาจจะย้อนยุคนิดนึงใช่ป่ะ เตารีดอันนี้น่าจะใช้อะไรที่มันจะทำให้เกิดความร้อนคะ
ถ่านครับ
โอ้ โอเค โอเค อย่างน้อยได้มีความรู้อยู่เนาะ โอเคค่ะ แล้วปัจจุบันนี้เตารีดของเราเป็นยังไงคะ ชุติเดชค่ะ ไล่ทีละคนเลยนะ เตรียมตัวนะคะ เตรียมตัวตอบคำถามกันด้วยนะ เช็คชื่อด้วย
ครับ
ชุติเดช แล้วปัจจุบันนี้เตารีดเป็นไงคะลูก
เป็นแบบ ไฟฟ้าครับ
ใช้ไฟฟ้าไม่ได้ใช้ถ่านเหมือนสมัยก่อนใช่ไหมคะ
ใช้แบบไฟฟ้าครับ แบบ
โอเคเดี๋ยวมีคำถามอีกเมื่อกี้เนาะ
ใช่ครับ
ณภัทร ณภัทรอยู่ไหมคะ ณภัทร
อยู่ครับอยู่ครับ
ณภัทร ตอนนี้เดี๋ยวนี้เตารีดใช้ด้วยไฟฟ้า คราวนี้นักเรียนบอกคุณสมบัติของเตารีดให้ครูฟังหน่อยสิ ปัจจุบันนี้มันเป็นถึงขั้นไหนแล้วคะ มันสามารถทำอะไรได้ นอกจากการรีดผ้าให้เรียบเฉยๆ มีไหม
คนไอน้ำในตัวได้ครับ
ถูกต้อง เดี๋ยวนี้เตารีดพ่นไอน้ำนะคะ หรือว่าพ่นน้ำในตัวได้ โดยที่เราไม่ต้องใช้สเปรย์ฉีดน้ำ สเปรย์อัดกลีบหรือรีดผ้าเรียบเลยใช่ไหมคะ สามารถที่จะฉีดได้ด้วยแล้วก็รีดไปด้วยในตัว โอเค ขอบคุณค่ะสำหรับความร่วมมือ ต่อไปคราวนี้มาดูอีกหนึ่งอย่าง ณัฐพงศ์ อันนี้คืออะไร ณัฐพงศ์ค่ะอยู่ไหม
อืม แล้วขนนกเหรอ
ขนนก น่าจะทำอะไรคะ ตัวนี้น่าจะเอาไว้ทำอะไร
เขียน
เอาไว้เขียน
เขียน
โอเค แล้วถ้าเกิด เดี๋ยวถามต่อเลยนะคะ ธนพัฒน์ค่ะ
ครับ
ธนพัฒน์เดี๋ยวนี้อะไรที่ใช้ในการเขียนได้
ปากกาครับ
ปากกาถูกต้อง ต่อไปพัฒน์อยู่ใช่ไหมคะ เดี๋ยวนี้ปากกามันเป็นแบบไหนคะลูก ปากกาเดี๋ยวนี้มันเป็นแบบไหน
ปากกา
ถ้าเป็นปากกาสมัยก่อนเขาใช้ขนนกจิ้มหมึกใช่ไหมคะจุ่มหมึกเนาะแล้วก็ใช้ในการเขียนแต่ว่าเดี๋ยวนี้ปากกาเป็นไงคะ
มันก็เป็นแท่ง เป็นแท่งเขียนง่าย
เป็นแท่งเขียนง่ายเป็นรูปแบบของปากกาเป็นยังไง
ขึ้น
ธีรยุทธ์ค่ะธีรยุทธ์
แบบกดได้แล้วก็มีฝาครับ
เป็นแบบกดได้ก็ด้วยมีฝาเนาะคราวนี้มันเขียนออกได้ยังไงวัฒนยู
ใช้หมึก
หมึกมันจะมีแท่นหมึกอยู่ข้างในใช่ไหมคะอยู่ในแกนกลางของปากกาใช่ไหมคะ
หมึก
ต่อไปสุภกรและปากกาเดี๋ยวนี้มันมีรูปแบบเดียวเหรอคะมี
ใช่
ครับ
โทนสีเดียวไหม
ไม่ครับมีทั้งสีน้ำเงินแล้วก็สีแดงครับแล้วก็สีดำ
ไม่ เนาะมันมีหลากหลายสีแล้วใช่ไหมคะเดี๋ยวนี้ปากกาแทบจะเป็นสีเขาเรียกสีเมจิกได้เลยเนาะสังเอี่ยมค่ะ สุภวิทย์สังเอี่ยม ปากกานอกจากที่เราพบเห็นในนี้นักเรียนคิดว่านักเรียนจะสามารถพัฒนาไปทำไปให้มันมีหน้าที่หรือประโยชน์อะไรยังไงนอกจากการเขียนได้อีกไหมคะ
อาจจะไม่ได้เขียนในสมุดก็อาจจะปรับไปเป็นแบบเขียนในแบบพวก iPad หรือว่าอะไรก็ได้ครับ
อ๋อโอเคเนี่ยเห็นไหมแค่นักเรียนเสนอความคิดเห็นเนี่ยแสดงว่านักเรียนก็ยังรู้ว่าเอ๊ะผลิตภัณฑ์ที่ดั้งเดิมมันมีเนี่ยในอนาคตมันอาจจะพัฒนาได้ขึ้นมาอีกได้เรื่อยๆใช่ไหมคะขอบคุณมากสำหรับคำตอบเนาะคราวนี้ขออิสระเสรีสักนิดนึงอยากจะให้นักเรียนสัก 2-3 คนค่ะช่วยยกตัวอย่างวิวัฒนาการของสินค้าหรือสิ่งของที่เราใช้อยู่ในชีวิตประจำวันเนี่ย นะคะอย่างเมื่อกี้มีทั้งเตารีดมีทั้งปากกานักเรียนลองมองรอบตัวเราสิคะว่าเมื่อก่อนเนี้ยนะคะตัวสินค้าตัวเนี้ยหรือตัวผลิตภัณฑ์ตัวนี้หรือสิ่งของเหล่านี้เมื่อก่อนมันมีรูปแบบไหนและปัจจุบันเนี้ยมันเป็นแบบไหนพัฒนายังไงนะคะแล้วในอนาคตมันน่าจะเป็นอะไรได้อีกนอกจากหน้าที่หรือประโยชน์ของเขาที่มีอยู่เดิมอยู่แล้วใครจะช่วยยกตัวอย่างได้บ้างอันนี้เช็คชื่อไปในตัวนะคะ เดี๋ยวบอกชื่อก่อนแล้วค่อยตอบ
หนูค่ะธนาพรค่ะ
ธนาพรว่ามาค่ะ
ค่ะหนูคิดว่าเป็นโทรศัพท์ค่ะเพราะว่าเมื่อก่อนอ่ะเราจะใช้เป็นปุ่มกดกันใช่ไหมคะแต่ว่าปัจจุบันเนี้ยเราจะใช้เป็นแบบสัมผัสหน้าจอค่ะแล้วก็ในอนาคตถ้าแบบว่ามีการพัฒนาเลยอาจจะเป็นแบบการฉาย โฮโลแกรมหรืออะไรแบบนี้ในอนาคตเลยนะคะ
โอ้ ใช่ใช่แต่ครูเหมือนเคยเห็นในซีรีส์เกาหลีแล้วนะเหมือนมีแล้วนะคะแต่อาจจะแบบยังไม่ได้แพร่หลายนะคะหรือเขาอาจกำลังเป็นช่วงที่การทำการทดลองเนาะโอเคค่ะขอบคุณมากค่ะการ์ตูนมีใครอีกสักหนึ่งคน อีกสักหนึ่งคนค่ะ
หนูค่ะธรรมศาสตร์
จ้ะพันวษาว่ามา
เป็นยานพาหนะค่ะเช่น รถเครื่องหรือว่ารถยนต์นะคะสมัยก่อนก็จะเป็นแบบใช้สามล้อหรือใช้สัตว์ลากอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอปัจจุบันก็เป็นแบบว่าเป็นรถเครื่องเลยแล้วก็เป็นรถเลยถ้าเกิด
อืม
ในอนาคตก็อาจจะเป็นแบบว่าไม่ต้องเติมน้ำมันมีคนขับรถให้หรือว่ามีแมปบอกทางที่ชัดเจนนะคะ
โอ้ ถ้ามันเป็นไหนลองช่วยบอกครูหน่อยได้ไหมว่าผลิตภัณฑ์ในความหมายของนักเรียนมันคืออะไร
คือสิ่งที่ประดิษฐ์มาเพื่อตอบสนองความต้องการของมนุษย์ค่ะ
โอ้โห นี่ไปแอบลอกคำตอบใครมาหรือเปล่าหรือว่าไป search มาแล้ว ฮะโอ้ยถูกประมาณเกือบ 90% เลยนะแบมมีใครจะให้ความหมาย อีกไหมคะ อีกสักหนึ่งคนที่ครูยังไม่ได้เช็คชื่อแล้ว บอกชื่อก่อนแล้วก็ให้บอกคำตอบค่ะลูก ฮัลโหลไม่มีเลยเหรอ ไม่มีเลยเหรอ อ่ะโอเคคงไม่อยากได้คะแนนในส่วนนี้เท่าไหร่เนาะแล้วถ้าเกิดผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะความหมาย อันนี้ผลิตภัณฑ์อย่างกว้างๆเลยนะคะ ความหมายสิ่งที่มนุษย์ ค้นคว้าออกแบบประดิษฐ์ เป็นอะไรคะเป็นกระบวนการสร้างใช่ไหม ขึ้นมาเพื่ออำนวยความสะดวกในการดำรงชีวิตหรือเรียกว่าการตอบสนองความต้องการของมนุษย์อย่างที่แบมบอกเลย เป็นของขวัญก็ได้เป็นของที่ระลึกก็ได้เป็นของฝากก็ได้ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นผลิตภัณฑ์เนี่ยนะนักเรียนมันไม่ได้แค่ว่าเอามาใช้อุปโภคบริโภคได้อย่างเดียวนะคะสิ่งของเหล่านี้เขาสามารถแบ่งประเภทว่าเป็นของใช้ภายในบ้านเป็นของใช้ส่วนตัวเครื่องสำอางของที่ระลึกประเภทอาหารเครื่องดื่มหรือขนมยังได้เลยนะคะอ่ะโอเค นะคะคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูว่า ผลิตภัณฑ์นะคะผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยนะคะมันจะต้องคำนึงเรื่องของอะไรบ้างนะคะไม่ว่าจะเป็นคุณภาพวัสดุความต้องการ ของผู้บริโภคหรือของลูกค้านะคะซึ่งความต้องการเนี่ยมันก็จะมี2ปัจจัยก็คือเรื่องของความเป็นอยู่และเศรษฐกิจเพราะฉะนั้นถ้าความเป็นอยู่และเศรษฐกิจนะคะมันจะเป็นตัวบ่งบอกว่าผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยมันตอบสนองมากน้อยแค่ไหนด้วยนะคะสุดท้ายคือความสวยงามถ้าเกิดว่าเราออกแบบมาหรือเราทำผลิตภัณฑ์มาแต่มันไม่น่ากินน่าใช้มันดูแล้วมันไม่สะดุดตามันไม่สวยงามนะคะตรงนี้นะคะมันก็อาจจะเป็นเรื่องที่แบบว่า เป็นเขาเรียกว่าอะไรอะเหมือน เป็นการตัดสินใจในการที่จะซื้อหรือบริโภคก็จะน้อยลงไป โอเคค่ะพนิตาลองบอกคุณคะว่าผลิตภัณฑ์ถ้านักเรียนจะทำออกมาเนี่ยนักเรียนต้องคำนึงเรื่องของอะไรบ้างนักเรียนต้องคิดอะไรก่อน เริ่มจากอะไรก่อน
สิทธิภาพครู
อะไรนะคะ
ภาพค่ะสิทธิภาพของงานที่จะออกแบบ
อ๋อคิด เรื่องของคุณภาพเหรอคะของงานใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเคโอเคดีมากเลยนึกถึงคุณภาพของงานเป็นอันดับแรกเลยใช่ไหมต่อไปถ้านอกจากคุณภาพ สุทันตา สุทันตาจ้า
อ่า
นึกถึงเรื่องของอะไรบ้างคะถ้าจะออกแบบผลิตภัณฑ์ถ้าจะทำสินค้าสักหนึ่งอย่าง
อืม นึกถึงความปลอดภัยแล้วก็ความต้องการของลูกค้าค่ะ
เก่งมากนะคะอ่ะโอเคขอบคุณมากสำหรับคำตอบเนาะนักเรียน สิ่งที่นักเรียนตอบมาเนี่ยนะคะเป็นหนึ่งในปัจจัยนะคะในการที่จะ ออกแบบผลิตภัณฑ์ที่ต้องคำนึงนะคะผลิตภัณฑ์ของเราหนึ่งจะต้องมีประโยชน์อะไรบ้างหน้าที่ใช้สอยอย่างที่ครูนักเรียนยกตัวอย่างไม่ว่าจะเป็นปากกาเป็นโทรศัพท์นะคะเป็นเตารีดเนาะประโยชน์ใช้สอยมันไม่ได้แค่หนึ่งอย่างมันสามารถที่จะเพิ่มประโยชน์ให้กับผลิตภัณฑ์หรือสินค้านั้นได้มากกว่าเช่นถ้านักเรียนบอกว่าหนูจะทำของกิน ล่ะคะมันไม่ได้เป็นแค่ของกินอย่างเดียวใช่ไหมมันสามารถเป็นอย่างอื่นอีกได้ไหมได้ค่ะได้นักเรียนอาจจะทำเป็นลักษณะเหมือนของกินที่เป็นแบบได้ในหลาย ๆ โอกาสก็ได้ เป็นการเพิ่มโอกาสในการที่จะเอาขนมหรือเอาสินค้าของเราเนี่ยไปใช้ให้เกิดประโยชน์ในหลาย ๆ โอกาสอย่างเงี้ยค่ะเนาะต่อไปอย่างที่สองขอโทษค่ะ ความสวยงามความน่าสนใจนะคะผลิตภัณฑ์ของเราสินค้าของเราต่อให้มันมีประโยชน์มากมายเลยนักเรียนโอ้โหมีประโยชน์สัก10 อย่าง แต่รูปแบบมันน่ากลัวเหลือเกินนะคะ มันไม่น่าแบบไม่น่าจ่ายตังค์มันไม่น่าซื้อมันไม่น่าตัดสินใจแค่เห็นรูปลักษณ์แล้วรู้สึกว่าตกใจอย่างเงี้ยนะคะ มันไม่น่าใช้ เพราะฉะนั้นความสวยงามจะเป็นตัวดึงดูดนะคะ ความสวยงามนี้ไม่ได้แค่มีเรื่องของสีสันนะรูปร่างรูปทรงนะคะ แล้วก็เรื่องรูปแบบนะคะ ความทันสมัยนะคะ หรือจะให้มันเป็นแบบแนววินเทจค่ะแนวแบบ country นิดนึงแนวแบบลักษณะแบบย้อนยุคหรือเป็นมีความเป็นไทยก็ได้นะคะ มันก็จะเป็นตัวเสริมความงามได้ด้วยเช่นเดียวกัน อย่างที่3นะคะเรื่องของอำนวยความสะดวกประโยชน์ นอกจากมีประโยชน์มากมายแล้ว แต่ถ้าเกิดว่าไม่เอื้อในเรื่องของการ เอาไปใช้ประโยชน์ให้มันเอาไปใช้งานได้อย่างสะดวกสบาย เช่นพกพาได้นะคะ เคลื่อนย้ายได้น้ำหนักเบาอย่างเงี้ยนะคะ มันก็สามารถที่จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดูแล้วมันมีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้นเมื่อกี้เพื่อนตอบนะคะเรื่องความปลอดภัย ความปลอดภัยถือว่าเป็นอันดับหนึ่งของการออกแบบผลิตภัณฑ์ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วผลิตภัณฑ์ที่เราใช้มันคือของใช้ของกินของอุปโภคบริโภคใช่ไหมคะ ถ้าใช้แล้วมันเกิดพิษภัยหรือว่าเกิดไม่ได้เกิดเขาเรียกอะไรเกิดอันตรายเกิดความเสี่ยงมากเกินไปอย่างเงี้ยนะคะ มันก็เป็นอีกหนึ่งข้อที่ไม่น่าซื้อหรือไม่น่าลงทุนนะคะ ต่อไปเรื่องของการ ความแข็งแรงความคงทนนะคะ หรือคุณภาพนะคะ ซึ่งอันนี้มันต้องคำนึงเรื่องของวัสดุขนาดกรรมวิธีในการสร้างด้วยนะคะ ขอไปเร็วนิดนึงเนาะเดี๋ยวมันจะหมดเวลาแล้วนะคะ ต่อไปเรื่องของราคานักเรียนสร้างผลิตภัณฑ์ออกมาโอ้นักเรียนประโยชน์มากมายเลย แต่ราคาของนักเรียนสูงมาก มันเกินเอื้อมนะคะ กลุ่มเป้าหมายของนักเรียนนักเรียนกำหนดว่าเป็นวัยกลางคนฐานะปานกลาง แต่นักเรียนกำหนดราคาที่มันสูง เพราะฉะนั้นกลุ่มเป้าหมายหรือที่เราวางไว้เนี่ยนะคะเขาอาจจะไม่สามารถที่จะจับต้องกับราคาของเราหรือจับต้องสินค้าของเราได้ เพราะฉะนั้นเรื่องของราคามันก็ต้องคำนึงเรื่องของวัสดุกรรมวิธีความยากง่ายนะคะ แล้วก็เอาไปใช้ในเรื่องของอุปโภคหรือบริโภค ให้มันเหมาะสมมากน้อยแค่ไหนก็ต้องดูกับต้องราคาต้องสอดคล้องกันด้วยนะคะ ต่อไป เรื่องของวัสดุนะคะ วัสดุว่า เราอย่างอันนี้ก็คือสอดคล้องกับราคาเลยนะคะ เพราะวัสดุบางอย่างเนี่ยเราไม่สามารถหาได้นะคะ มันจะต้องมีการสั่งทำหรือผ่านกระบวนการกรรมวิธีอย่างอื่นมาก่อนแล้วถึงจะมาทำประเด็นผลิตภัณฑ์ของเราได้นะคะ สุดท้ายคือไม่ใช่สุดท้ายค่ะกรรมวิธีในการผลิตนะคะ ถ้าเราสามารถผลิตได้เอง โดยที่เราไม่ต้องใช้เครื่องจักรไม่ต้องใช้วัสดุอุปกรณ์อะไรมากมายทำด้วยงาน handmade ทำด้วยวัสดุหรือสิ่งของที่เรามีอยู่แล้วเนี่ยจะเป็นกระบวนการสร้างงานผลิตภัณฑ์ที่ง่ายและก็ดีด้วยนะคะ สามารถทดสอบแล้วก็ทดลองนะคะ ประหยัดเวลาแล้วก็ประหยัดค่าใช้จ่ายด้วย คราวนี้ภารกิจของเรา ภารกิจของเรา นะคะ จะให้อ๋อนี่ขอโทษทีค่ะคุณครูลืมเปลี่ยนไปนะคะ ให้นักเรียนไม่ใช่นักเรียนแต่ละกลุ่มนะให้นักเรียนนะคะ แต่ละคนนะคะ ลองคิดว่านักเรียนอยากจะออกแบบผลิตภัณฑ์หรืออยากจะสร้างสินค้าอะไรที่จะเป็นของโรงเรียนเราได้ จะเป็นของอุปโภคบริโภคของใช้ของที่ระลึกเป็นอะไรก็ได้ค่ะ เป็นประเภทไหนก็ได้ ที่นักเรียนคิดว่าเราน่าจะเอามาทำเป็นหนึ่งในสินค้าของโรงเรียนเราได้ นะคะ และเราสามารถที่จะทดลองทดสอบทำเองได้ด้วย นักเรียนจะต้องทดลองทดสอบทำเองได้ด้วยนะคะ เนาะลองคิดมาสักหนึ่งอย่าง เสร็จแล้วนักเรียนจะหาภาพตัวอย่างหรือร่างแบบลงบนกระดาษก็ได้ค่ะ
ดีค่ะวันนี้เราก็มาพับกบเฮ้พบกับ <laughs> มีการเล่นมุกน่าเบื่อซะด้วยค่ะแต่วันนี้เราก็จะมานำเสนอตัวผลิตภัณฑ์ที่ไม่น่าเบื่อให้ได้ฟังและได้ชมกันนะคะ นั่นก็คือ ชั้นวางกระถางต้นไม้นั่นเองค่ะ บอกเลยว่าเป็นตัวผลิตภัณฑ์ที่น่ามองและน่าสนใจมากเลยค่ะ ตัวผลิตภัณฑ์เนี่ยมีความมินิมอลค่ะ เหมาะกับทุกสไตล์ในบ้านเลยนะคะ ไม่ว่าจะตั้งวางไว้ในสวน ห้องนั่งเล่น หรือว่าริมระเบียงในห้องสวยๆหรูๆทำให้ดูเป็นระเบียบค่ะ เราจะมาดูกันว่าตัวผลิตภัณฑ์ตัวนี้จะมีส่วนประกอบหรือทำอะไรยังไงได้บ้างนะคะ พร้อมกับเจ้าตัวบรรจุภัณฑ์ของเรานั่นเองค่ะ ค่ะ ตัวผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ ใช้ทำมาจากไม้ธรรมชาติโดยตรงค่ะ เราได้ทำการไปซื้อไม้มาจากร้านไม้กันเลยทีเดียว เราก็ให้พ่อของเราเนี่ยที่เป็นผู้เชี่ยวชาญเลือกไม้ที่เหมาะสมกับชั้นวางของเรามากที่สุด ที่มีความแข็งแรง ทนทาน ทนน้ำไม่แตกหักง่าย และที่สำคัญนะคะต้องมีน้ำหนักเบาด้วยค่ะ ส่วนตัวบรรจุภัณฑ์ของเรานะคะ ใช้เป็นกล่องกระดาษที่สามารถพับงอและเก็บได้ และ
เนี่ยเราเองเด็กน้อยถือน้ำแข็งใส ถ้าถามว่าวันนี้เราจะมาทำอะไรอะเหรอ เราบอกเลย เราจะมาบอกแนวคิดเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ตัวนี้กัน ไปเลย เริ่มเลย เริ่มที่อันแรก การออกแบบแบรนด์สินค้าหรือว่าโลโก้ อันเนี้ยเราได้แนวคิดมาจากการที่โรงเรียนของเรา เป็นโรงเรียนที่มีพื้นที่สีเขียวมาก มีดอกลีลาวดีเป็นดอกไม้ประจำโรงเรียน แล้วอีกอย่างหนึ่งนะ ฟอนต์ของเราอะเราออกแบบมาให้มันโดดเด่นเพื่อจะได้จดจำได้ง่าย ต่อมาเป็นการออกแบบผลิตภัณฑ์แหมเมื่อพูดถึงน้ำแข็งใสอะหลายๆคนคงจะนึกถึงน้ำหวานสีแดงที่ทานแล้วดับร้อนใช่ไหมล่ะ แต่ทว่าร้านส่วนใหญ่จะใส่ถ้วยโฟมกัน เราเลยตัดปัญหาโดยการใส่มะพร้าวแทน เพราะนอกจากจะได้ทานน้ำแข็งใสสดชื่นแล้วเนี่ย ยังได้ทานเนื้อมะพร้าวด้านในด้วย ฉันบอกเลยว่าฟินสุดๆ
โดยวันนี้นะคะดิฉันก็จะมานำเสนอผลิตภัณฑ์กระดาษสาจากผลไม้แล้วก็ดอกไม้แห้งค่ะ พร้อมกลิ่นนะคะ ความคิดดิฉันคิดว่าในสถานการณ์โลกปัจจุบันนะคะโลกร้อนนะคะ เราก็เลยต้องมีการแปรรูปแล้วก็นำกลับมาใช้ใหม่ โดยอย่างแรกนะคะ ตัวการออกแบบแบรนด์สินค้านะคะ หรือว่าโลโก้นะคะตัวโลโก้ของผลิตภัณฑ์ของดิฉันนะคะ ก็จะเป็นการบ่งบอกถึงความเป็นสินค้านะคะ ของโรงเรียนทวารวดีค่ะ โดยเราก็ใช้โทนสีประจำของโรงเรียนนะคะ ก็แบบผลิตภัณฑ์นะคะ ผลิตภัณฑ์นะคะ ก็จะเป็นการรีไซเคิลจากกระดาษเหลือใช้นะคะ พร้อมกับใช้สีธรรมชาติค่ะ จากในรูปนะคะดิฉันก็จะใช้ สีจากดอกอัญชันค่ะ ซึ่งเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมค่ะเหมาะกับการนำไปห่อของขวัญการไปตกแต่งงานค่ะ พวกงานอาร์ตต่างๆ เพื่อความเก๋ไก๋นะคะ แล้วก็ความแปลกใหม่ค่ะ ลักษณะของบรรจุภัณฑ์นะคะ ของเราก็จะเป็นลักษณะของโปร่งใสค่ะ ซึ่งทำให้สามารถมองเห็นลวดลายของผลิตภัณฑ์ได้นะคะ รวมทั้งมีความน่าสนใจนะคะ เนื่องจากมีการนำผลิตภัณฑ์นะคะ มา ทำบรรจุภัณฑ์นะคะ ควบคู่ไปด้วยสังเกตจาก การปิดปากถุงนะคะ แล้วก็สามารถหิ้วเดินทางได้อย่างสะดวกสบายเลยค่ะ แล้วก็เป็นได้ทั้งของใช้ของฝากที่ระลึกค่ะ แล้วก็มีการนำวัสดุธรรมชาตินะคะ ที่สามารถหาได้ง่ายในท้องถิ่นนะคะ มาเพิ่มความสวยงามค่ะ อย่างเช่นดอกไม้ผลไม้แห้งนะคะ แล้วก็มีความน่าสนใจอีกด้วยค่ะ